สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิกายผมช่องสำหรับผู้คุยหรือจ้าที่เกี่ยวข้องกับสื่ออนิเมะหรือหนังนะครับผมเป็นคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมดีคือดีแย่คือแย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคเรื่องกับการพูดคุยอนิเมะนะครับในซีซั่นซัมเมอร์2024ช่วง3ตอนแรกนะครับก็นับว่าณตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนะยังมีอนิเมะน่าสนใจมากมายนะครับแต่ก็ต้องดูว่าซีซั่นนี้นะครับจะเป็นซีซั่นที่มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากช่วยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมานะคุณอยากสนับสนุนผมอะไรต่างก็ขอฝากช่วยด้วยนะผมการเรียนนะครับสนับสนุนก็จะมีทั้ง donate นะครับใน YouTube นะครับ Super Chat Membership แล้วแต่การสนับสนุนพวกคุณนะครับผมนะครับโอเควันนี้อยู่กับเรื่องที่8ครับผมก็เพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่ง8เรื่องเองซีซั่นนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณ20เรื่องนะซึ่งถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะแต่ก็จะพยายามให้เต็มที่นะครับตามนั้นโอเคเรื่องที่8นะครับจะเป็นอนิเมะจากมังควาครับมามังความาอีกเรื่องแล้วกับอนิเมะแนวโรแมนติกนะครับผมอันนี้มันคือผมไม่ชัวร์ว่าเรื่องนี้จะเป็นมังควาจริงไหมเพราะเนื่องจากมันอยู่ในเว็บตูนไงแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นมังควาจริงก็ได้แต่ว่าผมจะเรียกว่าเป็นมังควาแล้วกันนะโอเคครับผมตัวของนางเอกเรานะครับนักเรียนชั้นม.5 ไม่ใช่ตัวของนักเรียนชั้นม.5 นะครับตรงที่ส่วนนั้นแล้วแต่จริงๆแล้วเขาเป็นหนุ่มแต่งหญิงนั่นเองครับผมแล้วก็มีตัวรุ่นน้องนะครับหญิงสารภาพรักทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นผู้ชายแต่ว่าเขาก็ยังยืนยันในความรักของพวกเขาแต่ก็แล้วว่าเป็นซีรีส์โรแมนติกที่เรียกว่าถ้าเป็นบ้านเราเราว่ามีกระแสใช้ได้เลยแต่ก็ต้องดูว่าเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับโอเคก็เสร็จแล้วครับผมเราจะพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Senpai wa Otokonoko ครับผมโนโกะนะขอถอยนะครับผมแล้วก็ชื่อไทยรุ่นพี่สุดสวยวันนี้เป็นผู้ชายนั่นเองครับผมโอเค รุ่นพี่คนนี้เป็นผู้ชายนะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกหนึ่งเรื่องที่มีกระแส ที่เรียกได้ว่าจากคนที่รู้จักกับคนไม่รู้จักกลายเป็นซีรีส์ที่คนรู้จักได้เพราะว่าคอนเซ็ปต์มันน่าดึงดูดก็คือแนวชายแต่งหญิงนะแต่ก็ต้องดูว่าเรื่องนี้จะสามารถนำเสนอความเป็นแนวโรแมนติกหรือความเป็นเรื่องราวของความรักต่างพันธุ์แต่ว่าอีกคนหนึ่งเป็นคนตัวละครอยากเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะสามารถนำเสนอได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันบ้างนะครับตามนั้นโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้เราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ก็น่าเสียดายนะที่ในนี้ยังไม่มีในไทยนะครับแต่ว่าก็ที่จริงมันก็มีซับไทยแหละแต่ว่ามันยังไม่มีในไทยแต่ถ้ามีแบบโดยที่เราอยากจะดูเลยที่สุดนะตอนนี้คือลิขสิทธิ์ยังไม่มีไทยแต่ว่ามีในแพลตฟอร์มคือตัว Crunchyroll นะครับผมก็ Crunchyroll ก็เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ของฝรั่งอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องนี้ถามว่ามีซับไทยไหมมีแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ประเด็นคือซับไทยไม่ต่างจาก episode ที่แล้วเลยครับเหี้ยมาก คือเอาอีกแล้วคือซับไทยบ้านเรามันแบบซับไทยของคาชิโร่มันไม่ค่อยดีมันใช้ AI คือถามว่าซับอังกฤษมีไหมมีปัญหาเหมือนกันแต่แบบก็นะคือใช้ AI ได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ครูจูดีมันก็ไม่ได้ไงแต่อันนี้คือมันไม่ได้เลยคือเปลี่ยนจากแบบรุ่นพี่สุดสวยเป็นชื่อไทยชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรตามนั้นอ่ะก็รอดูกันมันจะเปลี่ยนแปลงว่าไหนนะตอนนี้คือแบบก็จะได้ดูแค่เดียวคือตอนชิโร่แล้วก็ถ้าใครซับอังกฤษแล้วแบบงูปลาได้ถึงแม้การแปลซับของชิโร่จะมีปัญหาก็ตามผมว่าน่าจะสามารถดูได้แต่ว่าก็นะตามนั้นแหละผมเข้าใจที่คุณจะไปดูแบบใต้ดินกันเพราะรู้จักว่าปัญหาคาชิโร่มันก็มีเยอะแยะเหลือเกินแม่งมีทุกปีเลยหายังไม่รู้แม่งทำกรรมหาอะไรหนาไม่รู้ไอ้หาเนี่ยนะครับแต่ก็เราดูแล้วกันนะเรื่องนี้คาชิโร่นะครับโอเค มาเราพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับซีรีส์นี้เราคาดหวังไงบ้างคือสำหรับตัวผมมาซีรีส์รุ่นพี่สุดสวยเป็นผู้ชายถามว่าเป็นคอนเซ็ปต์ไม่น่าสนใจไหมก็เรื่องราวก็น่าสนใจดีกับเรื่องราวของความรักที่ตัวของความรักแบบตัวของเพศชายไม่ได้เป็นเพศชายแบบตรงๆอะอยากแบบเป็นผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงอะไรก็ตามน่ะก็น่าว่าเป็นเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมอะรู้สึกสนใจกับการเสนอว่าเขาเสนอในมุมมองของความเป็นชายแต่หญิงนี่ไงบ้างความเป็นแท็บยังไงบ้างอะไรก็ตามหรือความรักระหว่างแบบแท็บกับตัวละครผู้หญิงจริงที่ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าตัวของเพศตัวของตัวหลักเราเป็นผู้ชายอะไรก็ตามเนี่ยผมอยากรู้ว่าการเสนออย่างนี้เป็นไงแต่ว่า พอเราคิดไปคิดมาอีกทีผมมารู้จักว่าผลงานมังงะที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีเรื่องไหนรู้สึกผมดีผมรู้สึกประทับใจกับมันหรือดีกับมันสักเรื่องเลยนะน้อยมากจริงๆเว้ยน้อยจริงๆเว้ยคือแบบมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างมากซึ่งเคสล่าสุดผมรู้สึกว่าน่าจะดีขึ้นแล้วมั้งเชโตทั้งวก่อนอะซึ่งไม่รู้ภาค2เป็นไงนะแต่ยังไม่ดูนะครับแต่ว่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมอาจจะยังไม่ไว้ใจได้ของคือคอนเซ็ปต์มันน่าสนใจเว้ยแต่ว่ายังไม่ไว้ใจด้านของเรื่องราวของมันที่ถ้าเรื่องราวของมันดีแล้วรู้สึกผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่มันดีได้แต่นั่นคือไม่ไว้ใจนอกจากว่ามีความเป็นเว็บตูนนะโอเคโซเวทครับ Project Number Nine อ่ะเนี่ยแหละ ความกังวลใจของพวกเรา Project Number Nine เป็นสตูดิโอที่ผมก็ในปีที่ผ่านมาผมด่าไปเรียบร้อยผมก็ทำคลิปด่าเรียบร้อยนะเพราะว่าพระเชอเน่ไบโตไอ Project Number Nine มันมีปัญหาชัดเจนก็คือมึงทำงานเยอะไปและยังดีนะยังดีที่ตัวของแบบไอตัวของไอ Project Number Nine ซีซั่นนี้มันผ่อนตัวนะไม่งั้นคือแบบมึงจะโดนด่ารอบ2ได้แต่เราดูแล้วกันนะครับเรื่องงานภาพจะเป็นไงเพราะงานภาพของ Project Number Nine พวกเราในยุคปัจจุบันเราไม่ไว้ใจ Project Number Nine แล้วพวกเรารู้กันหมดแล้วว่า Project Number Nine สภาพเป็นไงนะฉันก็ อย่าหวังขนาดนั้นโอเคส่วนตัวผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผู้กำกับนี่จะเป็นทีมงานของ Project Number Nine เลยนะก็คือตัวงานดีชิวสุเกะจากซีรีส์บ้านสายไวซอนนะครับคิดว่าเจ้าสาวผมในเกมอะไรเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่านะครับผมเลโอโนชิโกโตะครับเจ็ดเทพมองป้ายนะครับตัวของพี่โจนะตัวสองภาพแล้วก็ยายไฟกันเป็นลูกสาวแม่ใหม่นะครับก็การกำกับของเขาล่าสุดก็คือโทวาสกิภาค2ซึ่งก็นะ ดูจากสภาพก็น่าจะรู้กันดีนะครับโอเคตัวเขียนบทนะครับโทมิตะโยริโกะจากซีรีส์ love comedy เรื่องนี้ผู้แสดงไม่มีวันแพ้ครับผมบิวดีไวท์โค้ดแบ็กและโค้ดไวนะครับหนุ่มเย็บผ้าสาวคอสเพลย์แล้วก็ในนายจอมโกยครับผมซีซั่นนี้เขาเขียนบท2เรื่องก็คือในนายจอมโกยแล้วก็ตัวของเซมไปนะครับ ซึ่งถ้าคนรู้ถ้าคนได้ดู2เรื่องคนที่จะดีคนเขียนบทเขาไปทุ่มเรื่องไหนมาเหมือนกันนะไอเรื่องนายจอมโกยเดี๋ยวรอไป episode หลังจากนี้นะโอเค ได้คนเขียนบทหนุ่มเย็บผ้ามาที่เป็นแนวโรแมนติก น่าจะ work อยู่นะ แต่อันนี้ก็ต้องหวั่นๆไว้กันเพราะซอสของมังงะเดี๋ยวผมซอสของมังควาเดี๋ยวผมค่อยพูดกันมันคืออะไรนะแต่ว่า ซีนี้อ่ะเดี๋ยวเราพูดกันเลยครับกับตัวอนิเมะนะครับโอเคตัวอนิเมะสำหรับผมไม่ได้คาดหวังอะไรนั้นมาสามตอนแรกของซีรีส์นี้ยังไงบ้างครับซีรุ่นพี่สวยๆวันนี้เป็นผู้ชายนะครับ เรื่องย่อนะนานาโกะครับมาโคโตะครับนักเรียนชั้นม.5 ที่สวยและน่ารักนะครับแต่ความจริงเขาเป็นหนุ่มแต่งหญิงจนวันหนึ่งอาโออิซากิรุ่นน้องหญิงสารภาพเล่าต่อเขาทำให้รู้ว่าเขาเป็นชาย ถึงจะผิดหวังแต่ยืนยันว่าจะเป็นรักแรกของเขาให้ได้ในหนึ่งครับผมก็เรื่องราวปานนี้ของซีรีส์รุ่นพี่สวยๆวันนี้เป็นผู้ชายนะครับโอเคคะแนนทั้งสามที่ยังไงบ้าง คะแนนใน ML นะตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยสวยหรูเลยครับ706กว่า แล้วก็คะแนน NDB ครับอยู่ในเกณฑ์ที่เฉยๆครับ 65.08 ครับและ AniList ครับผมก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะ 69%ครับผมคะแนนแต่ละที่นี่แบบโอ้แย่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเรื่องนี้นะครับผมแต่ก็เราดูแล้วกันคะแนนมันก็ไม่ใช่แบบคะแนนโดยรวมทั้งหมดมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินทุกอย่างมันคือตัดสินแค่ตัวบุคคลนะว่าตัวคนจะชอบเรื่องนี้มันน้อยแค่ไหนกันนะครับบางเรื่องคะแนนอาจจะต่ำบางคนอาจจะชอบก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับโอเค เอาละซีรีส์นี้ยังไงบ้างนะ โอเค เราพูดกันก่อนซีซั่นนี้ Project Number Nine ทำ2เรื่อง ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันประมาณช่วง5 EP สุดท้ายของ Summer 23 Summer 24เนาะ3ตอนแรกอีกช่วง5 EP สุดท้ายอะเนาะของ Summer 24นะครับก็ เราพูดถึงเรื่องนี้ก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของมังควาของแนวโรแมนติกหนึ่งเรื่องที่ถ้าใครชอบคอนเซ็ปต์ของความเป็นแท็บเนี่ยคุณน่าจะสบายๆแล้วคุณจะแบบ โอ้โหแบบเข้าพิกซีฟกับมันเลยอ่ะเข้าพิกเซลกับมันเลยก็ fan art อยู่ไหนวะอะไรก็ตาม fan art อยู่ไหนวะ fan art อยู่ไหนวะอะไรก็ตามนะแบบโอ้ดีแบบไปใช้แต่หญิงนี่ของดีนี่นะก็นะวงการแม่เขาชอบสายแท็บกันเยอะไม่รู้ทำไมเป็นหาอะไรกัน <laughs> ตอนนั้นนะครับโอเค มา คือวันไอเรื่องของกระแสเรื่องราวต่างไม่มีปัญหาเพราะว่ากระแสของซีรีส์นี้มันมาจากมังควายอยู่แล้วนะในมังควายเรื่องนี้ก็ยอดวิวค่อนข้างจะสูงแล้วก็มีโฆษณาในไทยด้วยนะโอเค มาพูดถึงความเป็นจริงกันเลยนะครับ จากใจผมนะผมเคยอ่านมังควาซีรีส์นี้แล้วสำหรับผมคือ ผมว่ามันเป็นแนวโรแมนติกทั่วไปนะแค่คอนเซ็ปต์มันน่าสนใจคือเป็นแนวชายแต่งหญิงอะแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจบครับแล้วจากนั้นคือโรแมนติกทั่วไปเลยจ้าอาจจะมีเรื่องราวความรักระหว่างทั้งสองคนอะไรตามซึ่งเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของอนิเมะเลยอนิเมะปัญหาชัดเจนของซีรีส์นี้ก็คือไอ้คอนเซ็ปต์ธรรมดามันสามารถทำให้มันรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่มันแบบยกระดับขึ้นไปได้ในวงการในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาในวงการอนิเมะเลยนะมีอนิเมะที่มังงะแม่งธรรมดามากแต่อนิเมะสร้างออกมาแบบน่าสนใจของมังงะเยอะก็มีเยอะแยะซึ่งถามว่าซีรีส์นี้สามารถทำได้ไหมทำได้ครับแต่แม่งไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมก็มันคือ Project Number Nine ไง ง่ายๆง่ายๆครับใครเคยดูวงการอนิเมะมาเยอะๆคุณดู Project Number Nine เยอะคุณจะรู้ว่าก็ทำไมทำงานภาพดีไม่ได้ทำไมทำงานแอนิเมชันที่ดีไม่ได้ก็มันคือ Project Number Nine ไงพี่ตามนั้นเลยง่ายๆ ง่ายๆเลยครับเพราะว่าสิ่งนี้ทำให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่กลางโบแบบจืดอีกแล้ว ทันนี้ว่าคอนเซ็ปต์น่าสนใจจืดอีกแล้วเพราะว่าอะไร Project Number Nine หรือสมมติเลยสมมติโซโล่อื่นทำมันก็ไม่ต่างกันเลยหรอกเพราะซ้อนของมังควาก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วตามนั้นมันธรรมดามากแล้วพอเรื่องนี้ปุ๊บโอ้โห งานแอนิเมชั่นแม่งจืด กูบอกเลย Project Number 9แม่งเป็นสูตรกลางๆที่แบบมึงได้งบน้อยคืองบน้อยจริงๆเว้ยและเรื่องนี้ดีนะดีนะที่มึงไม่เผาอ่ะอันนี้กูขอบคุณมาก ดีนะมึงไม่เผาอ่ะแต่ถ้ามึงเผามึงจะโดนส้นตีนกูแน่นะครับตอนนั้นแหละแต่ว่าเรื่องนี้สำหรับผมอ่ะสิ่งที่ผมทำให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันอยู่ได้แค่นี้ เพราะว่าเรื่องการเสนอสไตล์ความโรแมนติกที่ผมก็ซีซั่นนี้ผมพูดไป3เรื่องแล้วอะความโรแมนติกมันถ้าโรแมนติกจะดีได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ งานแอนิเมชันคุณต้องทำให้ดีด้วย ซึ่งเรื่องล่าสุดที่ผมทำไปไอ้เรื่องก่อนนั้นเนี่ยคุณย้อนคุณยังคิดเลยว่าคลิปไหนลงก่อนไอ้เรื่องเนี้ยนั่นแหละครับ นั่นแหละ หรือแม้กระทั่งคุณอาเรียได้ ที่ถึงแม้ว่าองค์ประกอบ cinematic ของอาเรียจะอันนี้ไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่าสำหรับผมอะเอาคุณไปเทียบกับอนิเมะโรแมนติกที่ผมพูดก่อนนะเนี่ยคุณสู้ไม่ได้ เพราะสิ่งหนึ่งที่คุณขาดเสน่ห์ก็คือ เรื่องของงานแอนิเมชันการนำเสนอความโรแมนติก คุณต้องบิวอารมณ์มากกว่านี้ ไม่ใช่คุณบิวอารมณ์แบบจางๆ และทำให้เนื้อเรื่องมันเดินไปทั้งที่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะแต่คุณสามารถบิวอารมณ์บิวงานแอนิเมชันของมันที่มันดีได้ แต่ขอโทษครับมันคือจน Project Number 9คุณจะไปหวังอะไรขนาดนั้นน่ะ คุณหวังให้วันงานมันเรียบๆเหมือนกันต่อไป มันก็ได้แค่นี้แหละครับ ตามนั้นแหละคือแบบ ไม่ได้อ่ะ คือนางโรแมนติกเรื่องนี้คือแบบโอ้โหไอ้คือถามว่ามันมีซีนที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจซีนสำคัญไหมก็คือเรื่องราวของตัวละคร คือตัวละครเช่นตัวของมาโกโตะที่แท้ที่เป็นหนุ่มนางหญิงอ่ะแล้วจะมีเรื่องราวในครอบครัวที่แบบว่าเกิดความขัดแย้งต่างๆคือประเด็นนั้นอ่ะมันสามารถเล่าให้มันแบบดีและน่าสนใจได้ เพียงแต่ว่าไอตอนที่3ไอตอนที่ทำให้ตัวของพระเอกเราตัดสินใจ ที่จะเปลี่ยนแบบจากไปไม่ได้แต่งหญิงแล้วกลายเป็นคนแต่งหญิงมาเดิมผมพูดเลยแล้วกันนะกลับไปแต่งหญิงเหมือนเดิมอ่ะการบิวอารมณ์ตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้เรื่อง นั่นแหละคือกลายเป็นรู้สึกว่าการบิวอารมณ์จุดสำคัญของเนื้อเรื่องในช่วงตรงเนี้ยมันพังลงไปเลยอ่ะ คือ ก็นะคือคุณทำดีได้แต่คุณเสือกไม่ทำมันคือปัญหาใหญ่ชัดเจนของ Project Number 9มากครับและ2ตอนที่ผ่านมาก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของความรักแบบมันคือรักสามเศร้าอ่ะคุณสังเกตอาการดีๆไหมมันก็มีตัวของซากิเรียวจิอีกเรียวจิก็เป็นเรื่องเพื่อนของมาโกโตะอีกอะไรเนี่ยแล้วก็มีเรื่องราวแบบเอ้ยเรียวจิมีความรู้สึกในตัวมาโกโตะหรือซากิก็มีความรู้สึกกับมาโกโตะยังไงบ้างอะไรก็ตามอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวที่มันมีความรักสามเศร้านิดนึงที่แต่ว่ามันขาดการบิวอารมณ์ในเช่นตัวละครเสริมด้วย ถามว่าไอ้ตัวละครเสริมมาอ้าวคุณเล่าได้ดีรู้สึกเราจะอินกับความบาดหมางของตัวละครมาโกโตะหรือพอไม่ได้มาโกโตะที่มันเป็นปมประเด็นที่ใหญ่ที่สุดได้อย่างเช่นแม่ของมาโคโตะ แต่ประเด็นคือตัวละครอย่างเงี้ย ในวงการอนิเมะอ่ะแม่งน้อยมากตัวละครแม่มาโคโตะอ่ะน้อยมากคุณไปเช็คข้อมูลได้เลยครับตัวละครที่มีความแบบ ความไม่เอาเพศมาความไม่เอาความเป็นชายแต่หญิงอ่ะ น้อยมากจริงๆเว้ยที่คุณจะมีตัวละครอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เพียงแต่ว่าความน้อยมากมันคือข้อดีของมันคือน้อยมากมันมีตัวไปเทียบได้ยากมากมันมีแค่แบบ2เรื่องเองอะในวงการนี้มีแค่ 2-3 เรื่องเองอะแต่เรื่องนี้คือเรื่องที่4ที่คุณโดนเปรียบเทียบได้น้อยมากและคุณสามารถสร้างเรื่องราวตรงนี้ให้เราแบบโอ้นี่คือเรื่องราวที่เราไม่เคยเห็นในวงการเลยนะเพราะจริงๆมันไม่เคยเห็นจริงเพราะตัวละครการเล่าประมาณเนี้ยตัวละครที่มีความขัดแย้งประมาณเนี้ยแม่งน้อยมากจริงๆแต่ประเด็นคือมันไม่ทำ นั่นแหละ คือ <laughs> มันเลยกลายเป็นโดนเปรียบเทียบกับเรื่องก่อนหน้านี้คุณไป search ข้อมูลในนี้ได้เลยคุณ search ตัวละครอานาโอกามิเกะได้เลยครับนั่นแหละตัวของมาโกโตะไม่ใช่ใช่ไหม แม่ของมาโกโตะนี่แหละครับผม ตัวของมิเกะแม่ของมาโกโตะเนี่ยนั่นแหละ คือมันสามารถเล่าได้มากกว่านี้แต่ว่าก็ต้องรอปมในอนาคตแต่ว่าปมในที่มันหยอดมาเช่นตอนที่2และตอนที่3เราเห็นว่า ไอ้ปมมันนี้มันน่าเล่านะเพียงแต่ว่าโปรเจกต์มันน่าจะเล่าหรือเปล่านั่นแหละคือปัญหาชัดเจนครับแล้วก็เรื่องราวความโรแมนติกของซีรีส์นี้สำหรับผมก็เป็นแนวโรแมนติกที่มันไม่มีมิติดราม่าอะไรต่างเพราะจริงๆคือเรื่องงานแอนิเมชั่นอ่ะมันก็เลยมีปัญหาชัดเจนที่ทำให้แบบงานมาเลยดูจืดไปในที่สุดครับก็น่าเสียดายนิดนึงนะกับคอนเซ็ปต์น่าสนใจเลยกลายเป็นหนึ่งก็คอนเซ็ปต์นั่นเองแต่กลายว่าการเรื่องงานแอนิเมชั่นที่การเล่าเสนออะไรต่างอาจจะดูไม่ได้ดีมากพอทำให้ซีรีส์นี้ก็ไม่ต่างอะไรขออภัยนะซีรีส์นี้ก็ไม่ต่างอะไรกับผลงานมังควาเรื่องที่ผมไม่ค่อยสนใจแล้วก็ เป็นผลงานที่ไอตัวของโปรเจกต์มานานมันไม่ค่อยใส่ใจอีกแล้วนะครับน่าเสียดายเนาะโอเคมาส่วนเรื่องแอนิเมชันผมพูดไปแล้วนะครับเรื่อง sound ประกอบนักพากย์พากย์ได้ดีหมดครับตามนั้นไม่มีปัญหานะเรื่องของนักพากย์เนาะส่วนด้านของเพลงเปิดปิดเพลงเปิดผมยังคอแล้วรวมได้เพราะเพลงเปิดปิดค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะส่วน sound ประกอบเรื่องนี้เฉยๆครับตามนั้นถึงแม้ได้ sound ประกอบจากไอชงมาผู้ไม่เก่งก็เถอะนะโอเคมาเรามาส่งคะแนนช่วงสามตอนแรกของซีรีส์รุ่นพี่สวยๆคนนี้เป็นผู้ชายนะรุ่นพี่สวยๆคนนี้เป็นผู้ชายเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกกับเรื่องราวของแบบรุ่นพี่มีบางไปชายแต่หญิงและมีรุ่นน้องมาสารภาพรักแล้วก็มีความรักกันและกันก็นับว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่คอนเซปต์อะมันได้แต่การเสนอมันไม่ได้เรื่องเพราะโปรเจกต์มันนายอย่างเดียวเลยตามนั้นเราพูดกันง่ายๆเลยเมื่อได้เป็นซีรีส์ที่แบบคุณแค่ดู3ตอน3ตอน4คุณ drop แล้วเว้ยเพราะว่าการเสนอเรื่องราวของมันถ้าคนไม่ได้ชอบความเป็นชายแต่หญิงเลยนะหรือแบบคนอยากดูก็แบบแค่ไปชายแต่หญิงเฉยไม่รู้ความน่ารักของมาโกโตะเฉยก็ดูได้แต่ถ้าคุณอยากดูเรื่องราวความอินของพวกเขาด้วย มันไม่ได้ตามนั้นนะครับเลยถ้าเป็นซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันธรรมดาแล้วก็น่าจะสลายลงในที่สุดตามกาลเวลาของการอนิเมะนะครับตามนั้นโอเค3ตอนแรก5คะแนนครับ มันได้แค่นี้อ่ะก็คือผมจะให้อะไรมากกว่านี้ได้มันได้แค่นี้อ่ะงานแอนิเมชั่นจืดการเสนอจืดตัวละครตอนนี้ก็จืดมีดีแค่มาโคโตะตัวเดียวตัวละครที่เหลือไอตัวนางเอกเราตัวของรุ่นน้องเราก็กลายเป็นตัวละครแบบข้างรุ่นพี่จัดจนน่ารำคาญคือแบบ มันมีอะไรที่แบบมันต้องโจรเยอะอะแต่ขอโทษเพราะเจอนี่มันไม่อยากทำอย่างนั้นมันก็ทำตามต้นฉบับเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ที่ว่าวงการอนิเมะกับสื่อวงการอนิเมะมังงะกับหรือนิยายมันต่างกันอนิเมะมันต้องดัดแปลงให้มันมีความน่าสนใจหรือเท่ากับตัวของมังงะหรือทำให้ดีกว่ามังงะก็ได้แต่อันนี้มันเหมือนถอยลงอ่ะ นี่แหละวงการอนิเมะมันเลยมีอย่างนี้ตลอดไงที่บอกว่าวงแบบอนิเมะแม่งจะทำมันอนิเมะคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือคุณต้องทำให้มันดีกว่ามังงะหรือนิยายแต่อันนี้คือมันทำให้ดิ่งลงกว่าเดิมคืออะไรวะ ก็ขอโทษอีกนิดโปรเจกต์มันนายตามนั้นแหละเรื่องนี้ธรรมดามากครับโรแมนติกไม่น่าสนใจเจอสนิทดีแค่คอนเซ็ปต์ครับตามนั้นโอเคเอาล่ะรุ่นพี่สวยๆครับผมให้คะแนนเหมาะสมไว้มาส่งกันทับปงครับถามแนะนำไหม 3ตอนแรกอ่ะมันเห็นสภาพอย่างเงี้ยผมว่าตอนที่4ผมว่าคุณน่าจะไม่ทนกันหลายคนแล้วฉันก็ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแล้วก็มาจาก Crunchyroll ด้วยก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค Senpai wa Otokonoko ครับผมรุ่นพี่สุดสวยวันนี้เป็นผู้ชายผมมา5เต็ม10ใน3ตอนแรกครับผมโอเคเดี๋ยวประสบการณ์ผู้คุยในซีซั่น2023เรื่องนี้2024นะครับผมเรื่องนี้น่าการรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันชนนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนั้นเราติดตามผมเคสส่วนนี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับฝันดีครับบ๊ายบาย